ทุกคนที่ถือตัวว่าเป็นชาวพุทธจะต้องสนใจศึกษาพระพุทธศาสนาตามภูมิปัญญา ความสามารถ และโอกาสของตนที่มีอยู่ เพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจที่กระจ่างถูกต้องในหลักธรรม และเมื่อศึกษาเข้าใจแล้ว เห็นประโยชน์แล้ว ก็น้อมนำมาปฏิบัติทั้งในกิจวัตรและในกิจการงานของตน เพื่อให้ได้รับผลคือความสุข ความสงบร่มเย็น และความเจริญงอกงามในชีวิตเพิ่มพูนขึ้นเป็นลำดับ ตามขีดความสามารถและความประพฤติของแต่ละคน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เพื่อเชิญไปอ่านในวันเปิดประชุมใหญ่ขององค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ครั้งที่ 15 ณ กรุงกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2529
ขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอกราบพระเถรานุเถระขอกราบพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆรูปครับกราบสวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกท่านครับผมนพมอเตอร์ธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ตุ้ยมอเตอร์ธรรมค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องของมอเตอร์ธรรมคารวะสธรรมนะคะ1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ของกัลยาณมิตรนะคะ ของพุทธศาสนิกชนอย่างที่พวกเรานะคะ มาศึกษาเล็กๆน้อยๆในธรรมะที่ไม่ว่าจะเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หรือแม้แต่ตัวอย่างนิทานดีๆนะคะ ของพระเจ้า500ชาติหรือแม้แต่คำสอนดีๆของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราที่คุณนพได้นำมาอ่านในช่วงท้ายค่ะ
ครับ ก็ต้องสวัสดีญาติธรรมอย่างเป็นทางการนะครับที่คุณตุ้ยบอกว่าธรรมะไม่ว่าจะเป็นพระบรมราโชวาทธรรมชาดก500ชาติรวมถึงเถรวาทะเพื่อธรรมะเพื่อกัลยาณมิตรนั้นเป็นธรรมนะครับเป็นธรรมโดยเป็นธรรมจากพระไตรปิฎกเป็นธรรมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9เป็นธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นแล้วเป็นธรรมที่เป็นคำสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9หรือพระเถรานุเถระพระ เถราจารย์ที่ได้บรรลุธรรมคุณธรรมต่างๆท่านก็ได้ให้คำสอนไว้เพื่อ ให้เรามาประพฤติมาปฏิบัตินะครับน้อมเข้ามาใส่ตัวน้อมเข้ามาใส่ตนอันนี้เป็นหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่ ยังประโยชน์ให้กับผู้ฟังแล้วก็นำมา ประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรายการคารวะธรรมที่เราสองคนจัดขึ้นก็เพื่อที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเผยแผ่ธรรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9เผยแผ่ธรรมะคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถราจารย์ทุกรูปนะครับเพื่อยังประโยชน์ให้กับพุทธศาสนิกชนที่เกิดมานับถือพระพุทธศาสนาได้เข้าใจได้เข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์ที่แท้จริงนะครับสำหรับรายการคารวะธรรมของเรานะครับก็จัดรายการทุกวันนะครับก็หวังว่าญาติธรรม จะกดไลค์และกดแชร์ให้ช่องของมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์เพราะเราจะช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาดังที่พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสฝากศาสนาไว้กับบริษัทสี่คือพระภิกษุพระภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาบัดนี้พระภิกษุณีก็ไม่เหลือแล้วนะครับก็เหลือแต่พระภิกษุและอุบาสกรวมถึงอุบาสิกานะครับที่ทำงานรักษาพระศาสนาอยู่เพราะงั้นเราในฐานะฆราวาสนะครับจึงจัดรายการฆราวาสธรรมขึ้นฆราวาสสนทนาธรรมหรือฆราวาสศึกษาธรรมเพื่อยังประโยชน์ให้พระศาสนามั่นคงถาวรด้วยการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานก็ฝากให้กดไลค์และกดแชร์ให้ช่องของเรารายการฆราวาสธรรมด้วยนะครับเอาละครับคุณตุ้ยมีใครมารับชมของเราบ้างครับ
ก็ สวัสดีคุณประภาสวียมนะคะคุณวิรัตสาแก คุณรจนาแล้วก็คุณต้นค่ะ
ครับวันนี้ก็มีนิทานธรรมชาดกมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ธรรมชาดกเราก็อยากจะประชาสัมพันธ์บุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นภายในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้คุณตุ้ย
ใช่ค่ะก็วันอาทิตย์นี้นะคะพวกเราทีมมอเตอร์ธรรมนะคะโดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อผาสุขสุขปัญโยและพระอาจารย์ณรงค์ฐานิสสาโรนะคะท่านจะนำพวกเราเนี่ยไปแจกจ่าย
ข้าวสารอาหารแห้ง
อาจจะเรียกว่าถุงผาสุกเนาะเพราะไหนๆก็เป็นชื่อของหลวงพ่อผาสุกนะคะ
ถุง ใช่ครับเพรา
เมื่อทุกคนรับก็จะได้มีความอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
ะเป็นเหมือนถุงยังชีพนั่นแหละนะครับแต่ก็ใช้ชื่อหลวงพ่อผาสุกอย่างที่คุณตุ้ยบอกเพื่อให้เกิดความประทับใจนะครับมาแล้วมาแล้วถุงผาสุก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
พอเปิดมามีอะไรบ้างคุณตุ้ย
ค่ะก็จะมีข้าวสารนะคะมีบะหมี่สำเร็จรูปนะคะอาจจะมีไข่มีผลไม้ มีขนมสำหรับน้องๆหนูๆนะคะก็ดูตามเหตุตามปัจจัยว่าครอบครัวใดที่มีสมาชิกแบบใดบ้างถ้ามีผู้ป่วยนะคะก็อาจจะได้รับเป็นยาหรือเป็นแพมเพิร์สเดี๋ยวเราก็ดูตามความเหมาะสมอีกทีนึงหรือถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่เดือดร้อนมากนะคะพวกเราก็จะให้ปัจจัยบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะถือว่าเป็นน้ำใจของชาวมอเตอร์ธรรมของเรานะคะครอบครัวมอเตอร์ธรรมที่เอาไปเผื่อแผ่ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมายนะคะเพราะว่าทีมของเราก็ยังเป็นทีมเล็กๆนะคะแต่พวกเราก็ไปกันด้วยน้ำใจที่เต็มเปี่ยมค่ะ
ครับ ครับ ครับในส่วนนี้อยากจะขอ ออกตัวก่อนว่าเป็นแนวคิดและก็แนวปฏิบัติของพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่อสมชาติธรรมโชโตหรือท่านเจ้าคุณสุนทรธรรมพานเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีแห่งวัดพระพุทธแสงธรรมที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับเกิดขึ้นอยู่ใน โลกโซเชียลที่ท่านเผยแผ่ การแบ่งปันนะครับโลโกปัฏฐมวิกาเมตตาเมตตาธรรมเป็นธรรมค้ำจุนโลกท่านไปแจกข้าวสารไปดูที่ธุรกันดารคนจนคนลำบากท่านช่วยอยู่และที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ได้ทำนะครับเป็นตัวอย่างมารวมถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนที่มีคุณธรรมความดีเศรษฐีบุญทั้งหลายทำมานะครับเราเห็นปรากฏอยู่ในข่าวโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้แหละเป็นบรรทัดฐานที่เราสองคนมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ คิดเห็นแล้วว่าน่าจะทำตามอย่างท่านเหล่านั้นท่านเหล่านั้นมีคุณูปการกับประชาชนชาวไทยเราควรที่จะช่วยเหลือท่านด้วยการออกมาทำงานตรงนี้ตามท่านนะครับก็ ประเทศไทยมีผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลมีประชากรมีประชาชนเดือดร้อนมากมายเราก็แบ่งกันช่วยตามเขตตามภาคตามจังหวัดตามเหตุตามปัจจัยที่เราจะช่วยได้จึงเป็นเหตุผลให้เกิดโครงการมอเตอร์ธรรมปันน้ำใจแล้วก็ได้รับเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อผาสุขสุขปัญโยนะครับแล้วก็พระอาจารย์
ณรงค์
ณรงค์ฐานิสสาโรนะครับซึ่งเราได้ไปรับใช้ท่านในงานต่างๆเยอะแยะมากมายจนได้รู้ว่าหลวงพ่อผาสุขบอกว่าถ้าจะช่วยคนจนเนี่ยลองมาช่วยที่อำเภอหนองหญ้าไซหรือจังหวัดสุพรรณบุรีที่บ้านหลวงพ่อเองมีคนจนให้โยมช่วยเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าภัยแห้งแล้งที่ผ่านมานะครับมาเจอภัยโควิดมาเจอภัยเศรษฐกิจทำให้ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีหลายๆอำเภอเดือดร้อนหนักเลยนะครับมีทั้งคนแก่คนพิการคนทุกพลภาพรวมถึงวัยรุ่นหนุ่มสาวก็พากันตกงานเพราะว่าไร่นาสาโทก็ไม่มีน้ำจะทำนานะครับก็เลยอดอยากปากแห้งกันมีเงินที่พอประทังชีวิตได้ก็ร่อยหรอลงไปนะครับแต่ถ้าพวกเราไปกันอย่างนี้นำถุงผาสุกอย่างที่คุณตุ้ยบอกภายในถุงมีทั้งข้าวสารปลากระป๋องมาบีกึ่งสำเร็จรูปรวมถึงข้าวของเครื่องใช้อะไรที่จำเป็นสำหรับครอบครัวนั้นๆที่เราจะแบ่งปันได้รวมถึงปัจจัย4นะครับคือเงินที่จะช่วยเหลือครอบครัวละ500
ใช่
บาทหรือแล้วแต่ สถานะของแต่ละครอบครัวและก็ตามงบประมาณที่เราตั้งกันไว้นะครับซึ่งงบ
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้ทางมอเตอร์ธรรมเองนะคะเราสองคนก็ร่วมลงเป็นต้นทุนเอาไว้ให้ที่
ครับ
20,000 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็มีพี่น้อยช่อง3นะคะก็ร่วมไว้อีก 10,000 บาท
ครับ
มีคุณป้าปราณีดำรงไทยแล้วก็คุณลุงเกรียงศักดิ์ดำรงไทยนะคะก็ร่วมไว้ 1,000 บาทคุณอธิชาพร 1,000 บาท
ครับ
พี่รจนาจา
คุณรจนาจากออสเตรเลียซิดนีย์
กซิด นีย์ค่ะก็อีก 5,000 บาทนะคะ
ครับคุณโชติมา
แล้วก็คุณโชติมา
1,000 บาท
1,000 บาท
คุณวรนุช
แล้วก็คุณวรนุชตอนแรก500 นะคะแล้วก็มาเพิ่มเติม
ครับแล้ววันนี้รวบรวมของเพื่อนๆมา
มาอีก 1,000 บาทรวมแล้วก็ในคณะของคุณวรนุชก็ 1,500 บาทนะคะ
แล้วก็มาสักครู่นี้พี่วราพรนะครับพี่วราพรอยู่นครสวรรค์เป็นแฟนคลับของมอเตอร์ธรรมเรานะครับ
300 ค่ะ 300 บาทนะคะแล้วก็มีบริษัท JKC Machine Tool นะคะก็ร่วมทั้งของข้าวของด้วยนะคะเราก็ร่วมปัจจัยด้วยอีก 2,000 บาทแล้วก็จะมีข้าวของนะคะจากพี่อัญชรีนะคะที่ร่วมทำอาหารอร่อยๆให้ทางมอเตอร์ธรรมเป็นประจำนะคะก็จะร่วมเป็น ข้าวของมานะคะซึ่งก็อยากจะประชาสัมพันธ์สำหรับญาติธรรมกัลยาณมิตรที่น่ารักของมอเตอร์ธรรมนะคะให้ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในทีมมอเตอร์ธรรมสัญจรของเราที่เราจะออกไปช่วยเหลือ พี่น้องนะคะอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็ที่คุณนพได้เกริ่นมานะคะว่าทุกท่านนั้นก็ได้รับความเดือดร้อน มานานแล้วนะคะเพราะว่าเราได้ยินมาตั้งแต่กฐินปีที่แล้วนะคะที่หลวงพ่อทอดกฐินก็ได้ยอดนิดเดียวหลวงพ่อก็บอกว่าอันนี้ก็เยอะแล้วนะเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนมานานแล้วนะคะก็เลยทำให้
ใช่ครับ
ปัจจัยที่นำมาสนับสนุนเพื่อที่จะเกื้อหนุนพระศาสนาเนี่ยได้น้อยนะคะแต่ก็นับว่ายังมีน้ำใจที่มาทอดกฐินกันนะคะไม่ทอดทิ้งพระศาสนา
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่พวกเราจะช่วยกันทำความดีให้เต็มผืนแผ่นดินไทยอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยได้มีการให้ทานกันทุกหย่อมหญ้ามีการรักษาศีลกันทุกหย่อมหญ้ามีการเจริญจิตตภาวนาสวดมนต์ไหว้พระกันเป็นประจำแน่นอนครับภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นวาตภัยอุทกภัยอัคคีภัยรวมถึงโรคสภัยทั้งหลายจะต้องบำราพินาศไปอย่างที่ปรากฏอยู่เห็นไหมครับโรคโควิดทั่วโลกเขาตายกันเป็นเรือนพันเรือนหมื่นมีผู้ติดเชื้อกันเป็นเรือนแสนเป็นไปได้อย่างไรประเทศไทยมีผู้ป่วยแล้วก็ติดเชื้อเสียชีวิตเนี่ยรวมกันแล้วเสียชีวิต50กว่าคนนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเชื้อกลับบ้านนะครับ 2,000 กว่านะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยประเทศที่บอกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีอะไรยังไม่ทันสมัยเท่ากับประเทศทางยุโรปนะครับทางยุโรปเองก็กลับมีโรค โควิดไป ยื้อชีวิตหรือเอาเชื้อไปแพร่ระบาดในประเทศเนี่ยอย่างมหาศาลล้มตายกันมากมายอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยลองคิดดูว่าเทคโนโลยีทันสมัยโรคเจริญแต่ศีลธรรมคุณธรรมไม่เท่าคนไทยที่มีศีลทานภาวนาเพราะศีลทานภาวนาต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บได้โรคภัยพิบัติได้เศรษฐกิจภัยได้วาตภัยอุทกภัยต่อต้านได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้เราต้องช่วยกันทำความดีเต็มพื้นแผ่นดินไทยก็ขอบอกบุญไปยังท่านที่มี นะครับวงเล็บว่าท่านที่มีแต่ท่านที่ไม่มีไม่เป็นไรครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับเพราะว่าเราสองคนจะทำความดีเรื่องของการช่วยเหลือสังคมตรงนี้นะครับเป็นโครงการแรกเราก็จะทำไปท่านติดตาม Facebook อยู่ท่านไม่มีปัจจัยไม่ต้องร่วมบุญครับติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็อนุโมทนาบุญก็ถือว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้แล้วแต่สำหรับท่านที่มีคิดว่าไม่เดือดร้อนนะครับช่วยกันครับคนละ50บาทคนละ100บาทคนละ500บาทคนละ 1,000 บาทตามฐานะของท่านตามศรัทธาของท่านและเราจะเอาไปซื้อข้าวสารปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับหลายๆคนบอกอุ้ยก็เห็นครูบาอาจารย์ทำอยู่แล้วเห็นคุณบินทำอยู่แล้วจะทำอีกทำไมนั่นแหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราทุกคนจะต้องทำตามไม่ใช่ดูท่านทำและเราก็คอยดูอย่างเดียวนะครับที่ท่านทำแล้วก็ออกมาสู่โลกโซเชียลเนี่ยเพื่อให้เราทำตามเหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9ได้ทำความดีนะครับ แจกถุงยังชีพเวลาเกิดวาตภัยอุทกภัยพี่น้องเดือดร้อนอย่างเช่นในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยพระองค์ก็ท่านก็ แจกถุงยังชีพตอนที่เกิดโควิดในเมืองหลวงนะครับในชุมชนแล้วไปแบบปิดทองหลังพระญาติธรรมถ้าติดตามโซเชียลคงจะรู้ว่า ข้าราชบริพารที่นำถุงยังชีพไปแจกเนี่ยไปแจกยามค่ำคืน
อืม
ไปเคาะประตูแจกนะครับแล้วก็ใส่ชุดของ สำนักพระราชวัง
อืม
แล้วก็มอบถุงพอคนเห็นชื่อถุงนั้นนะคุณตุ้ยขนลุก
ปลื้มแล้วอ่ะ
ขนลุกครับนี่คือพระ บารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9ก็ทำไว้เป็นตัวอย่างอย่างที่พระองค์ในหลวงรัชกาลที่10ท่านบอกว่าจะต้องสานปณิธานต่อจากในหลวงรัชกาลที่9เราเป็นปวงชนชาวไทยยังอยู่ใน
พระเจ้าอยู่หัวของเรา
ภายใต้โพธิสมภารของในหลวงของสถาบันพระมหากษัตริย์เราต้องทำความดีให้เต็มแผ่นดินกันครับเอาละครับพูดมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวให้คุณตุ้ยได้พาเข้าสู่นิทานชาดกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องบุญต่อ
ค่ะ นิทานพระเจ้า500ชาตินะคะที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะชื่อเรื่องว่าสาลิเกธาระชาดกค่ะเป็นเรื่องของน้ำใจพญานกแขกเต้า ในอดีตการครั้งพระเจ้ามคธครองราชสมบัติในนครราชคฤห์ ครั้งนั้นมีหมู่บ้านพวกพราหมณ์ชื่อว่าสารลินทยะ ที่หมู่บ้านนั้นพราหมณ์โกศิยะโคตเป็นชาวไร่จับจองไร่ไว้ประมาณ 1,000 ไร่หว่านข้าวสาลีไว้ครั้นข้าวกล้างอกขึ้นแล้วให้คนทำรั้วอย่างแข็งแรงปลูกกระท่อมให้คนใช้อยู่ดูแลรักษาอยู่ที่นั่นดูแลทั้งกลางวันและกลางคืน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของไร่นี้มีป่างิ้วใหญ่มีฝูงนกแขกเต้าหลายพันตัวอาศัยอยู่ มีลูกพญานกแขกเต้าเป็นนกที่มีลักษณะสง่างามขนงามดุจไหมบินเร็วมากเรี่ยวแรงดี ครั้นเจริญวัยแล้วบิดาได้มอบหน้าที่พญานกให้ดูแล วันหนึ่งพญานกแขกเต้าตัวใหม่ได้พาฝูงไปยังไร่ข้าวสาลี คนเฝ้าไร่เห็นนกทั้งหลายพากันจิกกินข้าวสาลีก็วิ่งขับไล่นกแขกเต้าทั้งหลายพากันจิกกินจนอิ่มแล้วก็บินกลับด้วยปากเปล่า มีแต่พญานกแขกเต้าที่คาบข้าวสาลีไปเผื่อแผ่แก่บิดามารดา วันรุ่งขึ้นพญานกก็พาฝูงกลับมายังไร่นั้นตามเดิมคนเฝ้าไร่คิดว่าถ้าปล่อยให้นกพวกนี้มากินข้าวสาลีในไร่ต่อไปข้าวเหลือน้อยเราอาจต้องชดใช้ให้เจ้าของไร่เป็นแน่ คิดเช่นนั้นแล้วก็ออกเดินทางไปยังบ้านพราหมณ์เจ้าของไร่เล่าให้พราหมณ์เขาฟังว่า เป็นอย่างไรไร่ข้าวสาลีของเราสมบูรณ์ดีหรือคนเฝ้าไร่กล่าวตอบว่าท่านโกศิยะครับ นาข้าวสาลีบริบูรณ์ดีแต่นกแขกเต้าพากันจิกกินเสียมากข้าพเจ้าขอคืนนาให้แก่ท่านเพราะไม่อาจห้ามนกแขกเต้าเหล่านั้นได้ มีนกแขกเต้าตัวหนึ่งซึ่งงามกว่านกแขกเต้าทั้งหลายมันกินแล้วยังคาบไปอีกด้วย พราหมณ์ฟังแล้วเกิดความสนใจในนกแขกเต้าตัวนั้นจึงสั่งให้คนเฝ้าไร่ดูแลต่อไปและขอร้องให้เขาดักบ่วงจับนกตัวนั้นมาให้ได้ วันรุ่งขึ้นคนเฝ้าสวนดักบ่วงไว้แต่เช้าคอยแอบมองดูอยู่ในกระท่อมเมื่อพญานกล่อนลงก็ทราบทันทีว่าตนได้ติดบ่วงเข้าแล้วจึงไม่ร้องเอะอะปล่อยให้ฝูงนกกินอิ่มหนำสำราญก่อนแล้วจึงค่อยส่งเสียงร้องให้ฝูงนกรู้ว่าตนได้ติดบ่วงแล้วให้รีบหนีไป พญานกรำพึงรำพันว่าเราทำบาปอะไรหนอจึงต้องมาติดบ่วงแต่เพียงผู้เดียว คนเฝ้าไร่ได้ยินเสียงเอะอะของฝูงนกแขกเต้าก็ออกมาจากกระท่อมมองดูก็รู้ว่านกแขกเต้าที่ตนต้องการนั้นติดบ่วงแล้วก็จับนกแขกเต้าไปมอบให้แก่พราหมณ์พราหมณ์ได้กล่าวว่า เจ้านกแขกเต้าท้องของเจ้าคงใหญ่กว่าท้องของนกตัวอื่นสินะเจ้าถึงได้กินแล้วก็คาบออกไปจนเต็มปากเจ้าเก็บข้าวสาลีฝังไว้ที่ไหนหรือ พญานกแขกเต้าได้ฟังดังนั้นก็กล่าวด้วยภาษามนุษย์ว่า ข้าพเจ้านำข้าวสาลีของท่านไปก็เพื่อเปลื้องหนี้เก่าบ้าง ให้หนี้ใหม่บ้างและฝังไว้ที่ป่างิ้วบ้าง พราหมณ์ถามว่าการให้กู้หนี้และการเปลื้องหนี้ของเจ้าหมายความว่าอย่างไร และที่ว่าฝังขุมทรัพย์ไว้น่ะเป็นอย่างไร ถ้าเจ้าแล้วเจ้าก็จะหลุดพ้นจากบ่วงนี้ได้ พญานกอธิบายว่าท่านโกสิยะ ลูกน้อยของข้ายังอ่อนอยู่ขนปีกยังไม่ขึ้นข้าพเจ้าเลี้ยงมาแล้วเขาจักเลี้ยงข้าพเจ้าตอบบ้างเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงชื่อว่าให้บุตรนั้นกู้หนี้ มารดาและบิดาข้าพเจ้าแก่เฒ่าข้าพเจ้าคาบข้าวสาลีไปด้วยเพื่อท่านเหล่านั้นชื่อว่าเปลื้องหนี้ที่ทำไว้ก่อน นกเหล่าอื่นที่เป็นนกทุกพลภาพหากินเองไม่ไหวข้าพเจ้าต้องการบุญจึงให้ข้าวสาลีแก่นกเหล่านั้น บัณฑิตทั้งหลายเรียกการกระทำเช่นนี้ว่าฝังขุมทรัพย์ นี่คือการให้กู้หนี้เปลื้องหนี้ขอให้ท่านจงทราบไว้เถิด พราหมณ์ฟังแล้วก็สรรเสริญพญานกแขกเต้าที่มีน้ำใจประเสริฐยิ่งจึงปล่อยตัวให้บินกลับไปยังป่างิ้วดังเดิม ธรรมานิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีน้ำใจประเสริฐย่อมรอดพ้นจากพยันตราย พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนดีชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นไม่พึงบริโภคของอร่อยผู้เดียว คนมีปัญญาอยู่ครองเรือนก็เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมาก
สาธุสาธุสาธุธรรมชาดกเรื่องนี้ตรงกับเรื่องปันน้ำใจถุงผาสุกเลย
ที่เราจะไปเลย
นะครับซึ่งเราจะต้องตั้งตนเป็นกัลยาณมิตรตั้งตนเป็นบัณฑิตแบ่งปันน้ำใจอย่างที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ในพระเจ้า500ชาติที่คุณตุ้ยได้อ่านจบเมื่อสักครู่หนึ่งไม่ต้องอธิบายเลยนะครับมีข้อให้ปฏิบัติถึงยุคปัจจุบันเลยเอาละครับพาไปสู่เรื่องต่อไปคุณตุ้ย
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อเรื่องว่าโกริยะชาดกค่ะเป็นเรื่องของนางพรามณีผู้เกลียดค้าน ในอดีตครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในสกุลพราหมณ์มหาศาล เรียนศิลปะทุกประการในเมืองตักกศิลา แล้วได้เป็นอาจารย์ที่สาปาโมกในพระนครพาราณสี ขัตติยกุมารในราชธานีทั้ง101และพราหมณ์กุมารพากันมาเรียนศิลปะในสำนักของท่านผู้เดียวมากมาย ครั้งนั้นมีพราหมณ์ชนบทผู้หนึ่งเรียนไตรเพทและวิทยาฐานะ 18 ประการ ในสำนักของพระโพธิสัตว์ แล้วตั้งหลักฐานอยู่ในพระนครพาราณสีนั่นเอง มาที่สำนักของพระโพธิสัตว์วันละ 2-3 ครั้งทุกวัน นางพรามณีภรรยาของเขาเป็นคนขี้เกียจมาก ขี้เกียจที่สุด ขี้เกียจมากที่สุด ขี้เกียจอย่างร้ายแรง แล้วก็แกล้งป่วยทุกวัน เขาจึงไปหาอาจารย์ให้ช่วยดัดนิสัยเผื่อจะดีขึ้น อาจารย์ได้แนะนำวิธีการให้เขาด้วยการผสมยากรอกปากให้นางกินเสียให้เข็ด แล้วกำชับอย่าหาของอร่อยๆมาให้นางกิน ให้กินแต่ยานี้อย่างเดียว ถ้าหากเจ้าหล่อนยังขี้เกียจเหนียวแน่นอยู่ก็ให้มันรู้ไป เขาไปแล้วได้นำใบสมุนไพร5อย่างและผลอีก3อย่างโขลกให้ละเอียด พอละเอียดได้ทีแล้วให้ใส่ขี้วัวลงไปผสม โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทั้งกลิ่นทั้งรสแซ่บอีหลี นางรู้ว่าสามีเอาจริงแน่คราวนี้จึงให้สัญญาจะเปลี่ยนนิสัยเป็นคนขยัน เอาการเอางาน ทั้งงานครัว งานปัดกวาดถูบ้าน งานเสื้อผ้าและงานอื่นๆ จะได้ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียว ธรรมานิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะดัดนิสัยคนขี้เกียจต้องเอาจริง จึงจะได้ผล พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเกียจค้านย่อมไม่ได้ประสบสุข
สาธุสาธุสาธุแน่นอนนะครับไม่ต้องอธิบายมากเรื่องความขี้เกียจนะครับไม่ว่าจะขี้เกียจ การงานขี้เกียจทำบุญรวมถึงขี้เกียจแม้แต่จะดูแลร่างกายให้สะอาดขี้เกียจแม้แต่จะดูแลสุขภาพให้ดีอันนี้เป็นโทษหมดเลยคุณตุ้ย
คนพวกนี้เขาขี้เกียจแต่เขาจะฉลาดนะคุณนพ
ครับ
เขาฉลาดคือเขาจะหาสรรหาเหตุผลมาได้เยอะจริงๆใน
อืม อืม
เหตุผลเขาเนี่ยคนที่ขยันจะคิดไม่ออกหรอกค่ะ <laughs> ว่าเออเนาะช่างจะสรรหาเหตุผลมาได้เยอะจริงๆ
ครับ ครับก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับหลังจากฟังนิทานธรรมชาดกว่า นาง พามณีผู้นี้ บทขี้เกียจของนางเนี่ยน่ารังเกียจขนาดไหนบทในที่ได้เกิดขึ้นในนิทานชาดกเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า ชี้โทษให้เราเห็นในตัวของเรานะครับเราก็ต้องจดจำไว้ว่า บทที่เราขี้เกียจเนี่ยเราจะเอาอะไรมาชำระล้างความขี้เกียจแน่นอนครับคู่ปรับของความขี้เกียจมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเองคือขยัน นะครับขยันจะไปแก้ความขี้เกียจ
ใช่
เพราะงั้นถ้าคนเราเกิดความขี้เกียจก็ให้ขยันนะครับจะได้แก้ความขี้เกียจได้แต่ถ้าบอกว่าโอ๊ยขี้เกียจจะทำยังไงดีอันนั้นนะคือขี้เกียจ <laughs> นะครับก็ยังไม่มีวิธีแก้เอาละครับตอนนี้มีญาติธรรมเข้ามารับชม
ค่ะ
เพิ่มเติม
ก็ คุณป้าปราณีเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็คุณยังคงคิดถึงค่ะคุณลุงเกรียงศักดิ์ค่ะ คุณป้าพันธิพาคุณสุจิตตา คุณกนิษฐาคุณโชติมา ค่ะ
ครับก็สวัสดีญาติธรรมที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็รายการคารวะธรรมนะครับเพื่อที่จะเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานนะครับก็เล่าชาดกวันนี้2เรื่องนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่จะนำมาปรับแก้ไขชีวิตปัจจุบันได้รวมถึงพระบรมราโชวาทที่คุณตุ้ยได้อ่านจบไปนะครับเป็นคำสอนดีๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ทรงมีธรรมา ธิปไตยนะครับในการปกครองแผ่นดินเราปวงชนชาวไทยก็ต้องเดินตามรอยพระองค์ท่านแม้แต่การปฏิบัติตนตามคำสอนของพระองค์ท่านนี่ก็ถือว่ากตัญญูต่อชาติต่อแผ่นดินแล้วนะครับเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่กอบกู้แผ่นดินประเทศชาติให้เราลูกหลานไทยได้มีแผ่นดินร่มเย็นเป็นสุขมีที่อยู่ที่อาศัยนะครับถ้าเราลืมบุญคุณพระมหาบุรพกษัตริย์ไทยองค์ใดองค์หนึ่งหรือลืมบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ถือว่าเราอกตัญญูเนรคุณแผ่นดินนะครับอยู่บนผืนแผ่นดินนี้รอวันแผ่นดินสูบคือตายจากโลกนี้ไปต้องตกนรกแน่นะครับเพราะงั้นต้องทำตาม พระราชดำรัสคือปฏิบัติตนกตัญญูต่อ คำสอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9ให้ไว้รวมถึงนะครับโครงการพระราชดำริและก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10พระองค์ปัจจุบันนี้ดำริอะไรเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตนตามคำสอนของพระองค์ท่านอันนี้ชื่อว่าเรากตัญญูต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับเอาละครับคุณตุ้ยเรื่องบุญโครงการปันน้ำใจของเรา
ใช่ก็ยังอยากจะเชิญชวนอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมบุญเข้ามานะคะหรือว่ามีความสนใจอยากจะร่วมบุญอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะบางทีปัจจัยของท่านเนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็ได้เป็นก้อนโตพอสมควรนะคุณนพเพราะบางทีถ้าเกิดเรามีปัจจัย300
ครับ ครับ
500อย่างเงี้ยเรานึกจะไปแจกให้ใครบางทีมันก็ไม่ค่อยทั่วถึง
ใช่ครับ
นะคะแต่เนี้ยเหมือนว่าเราเอามาหล่อล้อมรวมกันนะคะแล้วเราก็300ของท่าน100ของท่าน20บาทของท่านเนี่ยเอามารวมกับพวกเราแล้วเนี่ยมันก็ได้เป็นก้อนโตพวกเราก็เอาไปแบ่งท่านก็มีส่วนบุญในทุกๆอย่างที่เราไปเลยนะคะไม่ว่าจะได้กี่สิบครอบครัวท่านก็เหมือนมันเหมือนน้ำอ่ะมันเหมือนเรามีน้ำแล้วแก้วนึงท่านเอามาหยอดหน่อยนึงมันไม่สามารถบอกได้ว่าเอ้ยน้ำมุมนั้นของท่านน้ำมุมนี้ของท่านไม่นะคะมันก็คือเป็นน้ำรวมกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำใจที่มารวมกันเนี่ยเราก็อยากจะให้หลายๆท่านได้มีส่วนร่วมนะคะเดี๋ยวเวลาที่เราไลฟ์สดให้ดูในวันอาทิตย์ที่
ครับ ครับ
28 เนี้ยท่านจะได้เห็นว่าน้ำใจที่ท่านรวมกับพวกเราเนี่ยมันไปถึงกับชาวบ้านจะได้ไปเห็นความรู้สึกของชาวบ้านเวลาที่เขาได้รับบุญไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรถ้าท่านไม่ได้บริจาคร่วมเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวว่ะที่เขาบอกว่าอร่อยแต่เราไม่ได้ ชิมเองนะคะเราก็ไม่รู้หรอกว่าความอร่อยนั้นน่ะมันเป็นอย่างไรแต่ถ้าเรามีส่วนร่วมอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ความสุขที่มันเกิดขึ้นเราจะได้รู้ว่าเนี่ยในนั้นน่ะก็เป็นบุญหนึ่งที่เราได้ทำร่วมกันไว้ค่ะ
ครับแรงบันดาลใจที่ทำให้มอเตอร์ธรรมเกิดโครงการปันน้ำใจช่วยเหลือสังคมนี้ก็เกิดมาจากหลวงพ่อสมชาติธรรมโชโตหรือเจ้าคุณสุนทรธรรมพานโดยแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าได้เข้าไปดู Facebook Live ของวัดป่าพุทธวัดพุทธแสงธรรมนะครับของหลวงพ่อสมชาติหรือเจ้าคุณสุนทรธรรมพานเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีธรรมยุทธ์เนี่ยพอดูแล้วเนี่ยทำให้เราเห็นสถานะ เริ่มถึงสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามชนบทนะครับที่ขาดโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยนี้ว่าไม่ต้องพูดถึงเลยคุณตุ้ยบางบ้านเนี่ยมีแค่กระต๊อบสังกะสีมุงสี่ด้านหลังคาก็สังกะสีลองนึกดูแล้วกันว่าหน้าฝนก็ปัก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 หน้าร้อนก็คงจะ
ปักก็ยังดีคุณนพดีกว่ามันไม่ปักนะคือมันหล่นลงมาเลยอะ
มันรั่วเลยนะ
แบบว่าต้องเดินต้องยืนแบบนอนหลบอะไรหลบ
ใช่ เนี่ยความเป็นอยู่เป็นอย่างนั้นแล้วก็หน้าร้อนก็ไม่ต้องพูดถึง
โอ้ร้อนสุดๆ
ไก่อบภูเขาไฟอะครับอยู่ในเตาแบบแสงอาทิตย์อบสังกะสีไว้นะครับแล้วก็มิหนำซ้ำบางครอบครัวอยู่กันคนแก่อายุลูกชายอายุ65 แม่อายุ
แล้วจะไปถึงไหนแล้วนะ
90โอ้โหถามว่าลูกหลานไปไหนหมดเข้าไปทำงานในกรุงเทพตอนนี้เขาก็แย่
ค่ะ ใช่
หลวงพ่อบอกแล้วอยู่กันยังไงเนี่ยก็ เอาเงินเบี้ยยังชีพคนแก่2คนก็เดือนละประมาณ 1,300 2ชีวิตนะครับแล้วพอเหรอไม่พอก็ต้องพอ
ค่ะ
และคิดดูข้าวสารจะกรอกหม้อเนี่ยหลวงพ่อเปิดในวันนี้มีข้าวสารมาในหม้อเปิดกระป๋องมามีข้าวสารอยู่ รวมแล้วน่าจะได้ประมาณสักถ้วยน้ำพริกถ้วยหนึ่งอ่ะ
อืม
สองคนมีทั้งบ้านมีข้าวสารอยู่แค่นั้นอ่ะพอเราเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหคนที่กำลังรอความช่วยเหลือคนที่ลำบากมีอีกมากเลยนะครับเพราะงั้นจึงเป็นเหตุให้เราสองคนเกิดแรงบันดาลใจจากหลวงพ่อท่านที่ออกไปช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่ทำให้เราน่าจะช่วยกันได้นะตรงไหนที่เราคิดว่าน่าจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างเช่นอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีที่หลวงพ่อผาสุกรับประกันว่ามีคนจนลำบากคนพิการคนแก่ที่กำลังเดือดร้อนเนี่ยเยอะเราก็จะลงไปจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ญาติธรรมก็คิดว่าถ้าเกิดช่วยอย่างที่หลวงพ่อสมชาติทำไม่ได้ช่วยอย่างที่มอได้ทำจะออกไปทำไม่ได้ร่วมรวมปัจจัยครับคนละ10 บาท20 บาทก็ได้นะครับตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของเรา ช่วยเหลือคนใน ประเทศไทยช่วยเหลือสังคมไทยของเราให้เขารอดพ้นจากความยากจนให้พ้นจากความอดอยากบ้างก็ถือว่าเป็นการสร้างทานบารมีช่วยเหลือชีวิตนะครับผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยเขาถือว่าสร้างอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เพราะว่าได้เข้าไปช่วยเหลือคนที่กำลังต้องการพอดีคุณตุ้ย
ใช่ ค่ะก็เรียนเชิญนะคะให้มีส่วนร่วมนะคะให้มาพอมีส่วนร่วมแล้วอ่ะเดี๋ยวเวลาดูไลฟ์อ่ะเดี๋ยวเวลาที่พวกเราไปแจกอ่ะคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณ
ครับ
จะอินไปอีกแบบนึงนะคะ
ครับ
อินกว่าการที่จะแบบอนุโมทนานะสาธุนะอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้มีส่วนร่วมค่ะให้ร่วมในบุญนั้นด้วยกันนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
เอาละค่ะช่วงท้ายนี้ให้คุณนพได้ฝากธรรมะเพื่อกัลยาณมิตรค่ะ
ครับวันนี้ธรรมะเพื่อกัลยาณมิตรเตรียมข้อที่61ชะตาชีวิตมาฝากญาติธรรมนะครับ ในโลกนี้มีบุคคลมากหลายมักทำนายอนาคตของตนและคนอื่นไว้อย่างเป็นมงคลบ้างอัปมงคลบ้างเขาหารู้ไม่ว่าชีวิตของมนุษย์มิได้ขึ้นกับสวรรค์ลิขิตหรือนรกกำหนดแต่เกิดขึ้นเพราะกรรมและกรรมนั้นผันแปรได้จากเบาเป็นหนักและหนักเป็นเบาแม้อดีตทำบาปมากเท่าใดกรรมปัจจุบันอาจลดลงน้อยได้เพราะทำกรรมดีอย่างสม่ำเสมอครับ
สาธุค่ะ วันนี้เราสองคนต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมย้อนหลังด้วยค่ะ พบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ